วันนี้นะครับเรามีมะเขือพวง นะครับ แล้วก็พริกหนุ่ม เดี๋ยวเราจะไปแกงเนื้อมะเขือพวงกันนะครับ แกงเนื้อกะทิ เนื้อสับใส่มะเขือพวงใส่น้ำ ใส่พริกหนุ่ม พริกสดนะพริกหนุ่มนะ พริกสดเล็กน้อย แล้วเราก็มีใบกะเพราด้วย ดูดิมะเขือเรากำลังสวยเลย เก็บไปใส่นะ จ้ะเก็บมะเขือแป๊บนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดู การแกงว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงกันเนาะ เราได้วัตถุดิบมาแล้วครับนี่ใบกะเพรา มะเขือพวงนะครับผม พริกสด เดี๋ยวเรามาเตรียมตัว เต <laughs> รียมตัวสิเตรียมตัวทำไมวะเดี๋ยวเรามาเตรียมของนะครับนิดนึงฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวแบบ ง่ายๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเก็บใบมะกรูดหน่อยนึงนะนี่โอ้ยมะกรูดดูดิโหลูกเยอะมากลูกร่วงเต็มเลยอ่ะนี่เต็มต้นเลยครับลูกมะกรูด เดี๋ยวเราจะเอาลูกมะกรูดไปทำอะไรดีเดี๋ยวต้องคิดก่อนนะ อาจจะเอาลูกมะกรูดไป ทำ น้ำหมักอ่ะ น่าจะได้อยู่ เราเก็บใบมะกรูดไปใส่แกงเรา เล็กน้อยนะครับเพื่อความหอม อันเย้ายวน ให้อยากกิน <laughs> ว่าไปนั่น เดี๋ยวปะทำกันเลยดีกว่ากับข้าว เด็ดใบมะกรูดหน่อยครับเอาก้านมันออก ก้านตรงกลางอ่ะ คือความจริงพอเอาก้านออกปุ๊บมันก็จะกินได้ไง แต่ก็เอาออกไปงั้นแหละเพราะพี่เอฟก็ไม่กิน <laughs> แล้วก็แต่ก็เห็นเขาทำกันไงเราก็เลยทำตามกันก็ไปนะ เผื่อกิน เนี่ยมันเป็นยาทั้งนั้นเลยเนาะ ของสมัยโบราณ อ่ะต่อไปก็ เอ้าไม่ใช่สิ เราก็จะ เด็ดใบกะเพราใส่ไปกับใบมะกรูดเลยเพราะว่าสองอย่างนี้เดี๋ยวเราใส่พร้อมกันไง เด็ดมะเขือพวงกันหน่อย ก็ใช้เวลาเตรียมของสักแป๊บหนึ่งก็พอสมควรนะครับแล้วก็ ตอนผัดมันก็ไม่นานหรอก ผัดผัดผัดพอสุกก็ใส่เครื่องปรุงก็โอเคแหละ หั่นพริกครับ ซอยบางๆเลยพริกเนี่ยแต่เรากินได้นะ มันเป็นพริกสดเนาะมันไม่ค่อยเผ็ดหรอก ไส้ในเราก็ไม่ต้องเอาออก นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อกัน นี่คือพระเอกของเราครับ เนื้อมา เดี๋ยวมาหั่นเนื้อนะครับ บางๆแล้วก็สับเนาะ หั่นเนื้อบางๆแป๊บ แบบนี้ เราจะได้สับง่ายๆ ให้หั่นสไลด์สไลด์เลยนะ แล้วก็ค่อยสับอีกทีหนึ่งโอ้ย กินนี่แบบละมุนเชียนุ่มลิ้นนะ นี่ก็โอ้โหสไลด์อย่างนี้นะ ย่างนะ แล้วก็จิ้มแจ่วจิ้มจุ่มนะโอ้โหสุดยอดอ่ะ มาสับเนื้อกันครับ สับเนื้อเสร็จก็แกงได้เลย นะสับให้มัน คือใครที่แบบชอบหยาบๆก็เอาแค่หยาบๆเนาะใครที่ แบบโอ้ยอยาก แบบเคี้ยวง่ายๆก็ให้มันละเอียดนิดนึง มา กระทะร้อนแล้วครับ เราก็ใช้ นี่เลย น้ำมันกากหมูที่เราเจียวไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆจำกันได้เปล่า <laughs> เห็นไหม ของมันมีประโยชน์นะครับ ได้กากหมูกินด้วย แล้วก็ได้น้ำมันไว้ใช้ด้วย โอ้โห หอมฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ผัดน้ำมัน กับพริกแกง ให้หอมนะ แล้วก็ใส่เนื้อฟาบ นี่ แล้วเราก็หล่อด้วยกะทินะ ใช้กะทิกล่องนะครับวันนี้ ใส่กะทิทีละหน่อยทีละหน่อย การกระทะไหม้ โอ้ยกลิ่นหอมกะทิขึ้นมาแล้ว ผัดไปผัดให้หมูสุกให้เนื้องัวสิวันนี้ ผัดให้เนื้องัวสุก แบบขยี้ขยี้ให้กระจายเขาหน่อยให้เขากระจายตัวเนาะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะติดกันเป็นก้อนไง นี่หอมมากกลิ่นหอมมาแล้ว นะครับช่วงนี้ก็ รอให้หมูให้เนื้อสุกก็ ปรุงรสชาติไป อ้าวชอบรสไหนกันก็ปรุงเลยนะครับผม เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยนะเราก็ แกงเนื้อกะทิอ่ะ ก็ต้องตัดหวานนิดนึงใส่น้ำตาล งั้นเรารสชาติจะเค็มจะ ไม่เค็มอะไรก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ เชฟก็รสกลางๆเนาะ แม่น้ำในเนื้อมันเริ่มออกมาแล้วเราก็ใส่ น้ำในเนื้อเริ่มออกมาแล้วก็ใส่มะเขือพวง เคี่ยวมะเขือพวงนิดนึงครับให้เขาสุกหน่อย เริ่มมีสีสันเริ่มมีสีสันเห็นไหม ก็เป็นคนไม่ชอบกินนะมะเขือพวงอ่ะ คือเห็นพ่อเขากินแล้วก็โหพ่อกินได้ไงวะ มะเขือพวงมันขมไง เราก็ไม่ชอบ นะพอมา เริ่มมาเรียนพละนะครับเริ่มเจอเพื่อนฝูงจบพละพอเริ่มจบพละเสร็จแล้วก็คือตอนเรียนพละก็จะได้กินอาหารฝีมือแบบว่าพวกเพื่อนๆแต่ละภูมิภาคไงเขาทำกินกันเราก็เริ่มเฮ้ยมันก็เริ่มอร่อยไงก็เริ่มซึมซับมาเรื่อยๆขนาดต้มมะระเมื่อก่อนก็ไม่กินนะ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นว่า เฮ้ยกินต้มมะระถ้าเกิดไปตลาดแล้วเห็นเขาแบบ มีต้มมะระขายถุงละ10 บาทนี่คือซื้อก่อนเลยอ่ะ ซื้อมากินนะ กลายเป็นว่ากินต้มมะระแล้วมัน ก็อร่อยดีนะไม่ขมมากอะไรแบบนี้นะครับ ไงหน้าตาเริ่ม น่ากินไหมแล้วก็ ใส่ใบมะกรูดใบกะเพราลงไป เริ่มสวยงามสีสันเริ่มสวยงาม คือถ้าเกิดใครชอบแบบแกงเนื้อขลุกขลิกนะน้ำแบบน้ำขลุกขลิกน้อยๆก็ประมาณนี้ นะครับก็โอเคแล้ว แล้วก็จะใส่ อันนี้เพิ่มมาอีก หมดกล่องพอดี กะทิ นี่ไงก็จะได้ปริมาณเพิ่มมาอีกนิดนึงเอาไว้ขยำข้าวโอ้ข้าวสวยร้อนๆนะ สุดยอดเนี่ยปรุงแบบเรียบร้อยแล้วไม่ต้องชิม นี่ใครแบบว่าอยากได้รสชาติแบบแปลกใหม่อีกทีนึงก็ทำ น้ำปลามะนาวนะครับตัดผงชูรสนิดนึงซอยหอมใส่เข้าไปซอยพริกขี้หนูใส่เข้าไปโอ้โหแจ่มอะแจ่มอะนะเดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วไปกินกับข้าวนะมันจะแบบ สุดยอดอะ เคี่ยวหน่อยนึงให้กะทิเขาแตกมันนะงวดๆสักนิดนึง ก็เดี๋ยวตักใส่จานนะครับ โอเคได้ละมาเรามาตักใส่จานกัน มือ แกงเนื้อ มะเขือพวง ใส่กะทิดูสีสันดิหูกลิ่นแบบ เย้ายวน ขออนุญาต เทกระทะ นี่เมื่อก่อนถ้าพ่อพี่เอฟอยู่นะจะแบบเหลือติดกระทะไว้เล็กน้อยนะครับแล้วก็เอาข้าวเข้าไปคลุกนะพ่อก็ชอบกินนะ นี่ฮะแกงเนื้อมะเขือพวง พร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเราทำ น้ำพริกน้ำปลานิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะไปกินกับแกงเนื้อเนาะ นี่ไปเก็บพริกมาครับพริกที่บ้านเราเองนะ แล้วก็ หอมแดงนี่ปลูกแล้วครับต้นมันแตกออกมาแล้วเนาะถ้าใครดูเมื่อคลิปที่แล้วก็จะเห็นนะพาไปดูหอมแดงมานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มปลูกของไว้กินเองไม่ใช่เริ่มปลูกแต่หอมแดงพี่ก็ปลูกมาตั้งนานแล้วครับ ก็เก็บกินไป จะบอกว่าหลายชุดอยู่นะฮะแล้วนี่ก็ชุดใหม่เนาะ เดี๋ยวเราซอยหอม แบบนี้ คือการซอยหอมนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ซอยอะไรได้เก่งมากมาย <laughs> ก็ หลายคนก็บอกซอยแค่นี้เสร็จแต่ไม่ใช่ครับพี่เอฟก็จะ นี่ไงทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆๆแบบ เหมือนสับอะเวลาเราตักปุ๊บมันจะได้รสชาติ คือหอมทุกเม็ดอะ ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นอันชิ้นใหญ่ๆแต่แป๊บเดียวมันก็หมดไง เนี่ยใส่ถ้วยแฟบ นี่ ไม่ง่ายครับทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะแล้วก็ หั่นพริก คือขออนุญาตไม่ค่อยจะจับมากนะเพราะว่าเดี๋ยวไปอุ้มน้องเดวไง พริกมันก็จะแสบ เนื้อน้องเดวนะครับเนื้อเด็ก เดี๋ยวว่าแต่เนื้อเด็กเลยเนื้อเรายังแสบเลย ก็จะหั่นประมาณเนี่ย ให้มันขาดขาด คือถ้าสับได้นี่สับไปแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ นะครับ นี่อ่ะแค่นี้เอง แล้วก็ผงชูรส เข้าไป น้ำปลา มันก็เหมือนคล้ายๆน้ำพริกอีล็อกคอกแคกแหละแต่น้ำพริกอีล็อกคอกแคกของพีเอฟมันใช้กระเทียม อันนี้ใช้หอมแล้วก็หั่นมะนาวไง เนี่ยมะนาวก็ของที่ต้นเอง เปิด เสร็จอร่อยครับเดี๋ยวไปลุยงานกันต่อข้างใน
ผ่านไหม ต่อไปดำเนินการดูซิ ตัวหน้าเหลือแค่เลข4ตัวหลังเหลือแค่เลข2สังเกตดำเนินการเศษก่อน